สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่พอมีกำลังแรงใจมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อท่านผู้ชมฝากนำแน่กดไลค์กดแชร์ ไม่เสียตังค์นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแอดไลน์สแกน QR code สแกน QR code บนหน้าจอ คลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยเท่านั้นเด้อท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้รวมเซียนเด้อท่านผู้ชมท่านแรกของพี่ย่าแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่ แบ่งปัน แนวทางให้แอดมินหนูน้อย มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็มีบางท่าน บางสำนักเขาอยู่เด้อท่านผู้ชม พี่ย่าท่านผู้ชม สำหรับของพี่ย่างวดที่ผ่านมา เขาเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม เขาที่เด่น8งวดนี้เด่น2กับ4 4ตัว42 49นะคะ ชุด3ตัว249 2ตัวบนล่างมี49 92 42 62 60 40กัน20นะคะแอดมินหน่อยสิไปไวๆเด้อท่านผู้ชม ยังอีกคลิปหน้า สรุปลาวพัฒนาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดแคปได้เลยบ่ต้องคอยบ่ต้องถ้าฟังแอดมินหนูน้อยบอกเด้อค่ะเด้อต่อมาพ่อกม10นะคะ พ่อกม10งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเข้าที่เด่น8เจาะบ่แตกหลักหน่วยบนล่างหลุดเด้อท่านผู้ชม เข้าแต่หลัก10เนาะท่านผู้ชม สำหรับหลัก10แอดมินหนูน้อยลงคลิปสั้นให้แล้ว บ่ได้เอามาให้ทางช่องยาวเลยท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น5กับ6นะคะ ประกบคู่2ตัวมี35 36 05 06 15 16 85 35 33และ55หลักหน่วยบนล่างงวดนี้ได้2 3 4 5 6งวดนี้หลักหน่วยบนล่างของพ่อกม10สิกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยว่าเป็นตะกอดข้อกันมาไหมท่านผู้ชม เตะเข้าโกเจะคล้าของเด้อท่านผู้ชม คลิปหน้าจัง เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่า แอดมินหนูน้อยสรุปตัวใดท่านผู้ชม ต่อมาอาจารย์พงพารวยนะคะงวดที่ผ่านมาเลขเด่นวิ่งรูดอาจารย์หลุดเด้อค่ะเด้อ เข้าไปที่เลขติด2เจาะไม่แตกนะท่านผู้ชมเอาสำหรับงวดนี้ตามตัวกันเลย งวดนี้ได้เด่น 6 บนล่างนะคะ เด่นวิ่งรูด 6 บนล่าง เลขติดได้ 4 5 6 0 ประกบคู่มี 60 06 64 46 65 56 และ 66 นะคะ ดับบน 9 นะคะ งวดนี้อาจารย์ให้เลขดับมานำเด้อท่านผู้ชม ดับบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ คือ 9 ต่อมาแอดกาแฟดำเด้อท่านผู้ชม แอดกาแฟดำเพิ่นก็มีเข้าแหน่หลุดแหน่เนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกบนล่างเลยท่านผู้ชม มีพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดตามแอดกาแฟดำแหน่บ่ท่านผู้ชม ถ้าหากตามมีโชคมีลาภแล้วก็ขอค่าสมุดปากกา ค่าน้ำชากาแฟให้อาจารย์แหน่เด้อค่ะเด้อ พอให้อาจารย์มีกำลังแรงใจส่งแนวทางมาให้เนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกบนล่างเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นรูด 9 รอง 4 นะคะ เอา ท่านหนึ่งเพิ่นได้ดับ ท่านหนึ่งเพิ่นได้เด่น บัดทีนี้ท่านผู้ชม เด่น 9 รอง 4 นะคะ ประกบคู่ 2 ตัวบนล่าง มี 19 49 69 79 14 64 74 84 กัน 99 44 ชุด 3 ตัวมี 849 879 964 และ 479 นะคะ คลิปใดหม่องใดแอดมินหนูน้อยเว้าผิด กราบขอโทษขออภัยแหน่เด้อท่านผู้ชม บางเทื่อหนูน้อยก็หลงก็ลืมคือกัน คำนวณเลขแฮ่งมั่วอยู่ท่านผู้ชม หลงๆ ลืมๆ ไปแล้ว เบิ่งนำแหน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาปู่สังขะ ช่วงนี้เลขปู่สังขะหลุดบ่อยเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าก็วางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทางเลขคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพื่อเอาไปตัดดับท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 3 4 5 นะคะ เอาละท่านผู้ชม เลขผู้ใดมี 3 มี 4 มี 5 ถ้าเลขปู่หลุดงวดนี้ เสียใจด้วยเด้อท่านผู้ชม เลขผู้ใดมี 3 มี 4 มี 5 เพราะว่าเลขปู่ช่วงนี้หลุดเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นปู่หลุด ประกบคู่มี 33 34 35 43 44 45 53 54 55 เลข 5 นี่มันติดดับแอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม ดับทุกหลักนะแม่ หนูน้อยว่า มันก็สิบ่ดับต่อเนื่องอยู่บ่ท่านผู้ชม ต่อมาแม่ FC ไม่ออกนาม งวดที่ผ่านมาเข้าที่เด่น 8 เด้อค่ะเด้อ งวดนี้ตามต่อ เด่นแม่ FC ไม่ออกนามนะคะ เด่น 7 6 5 5 อีกแล้วท่านผู้ชม ประกบคู่ก็จะได้ 76 75 และ 65 เพราะว่าเอาเลขเด่นประกบกัน ถ้า 5 บ่มายัง 6 ตัวเดียวท่านผู้ชม 7 บ่มา 7 มันกะติดดับ โอ้ ท่านผู้ชม เลขดับแอดมินหนูน้อยหลายๆ เด้อเดี๋ยวนี้ ดับผู้เดียวเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยดับผู้เดียว เว้าสู่ฟังซื่อๆ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเด่น อย่ามาหัวซาหนูน้อยเด้ ต่อมาแม่นาง ท่านผู้ชม แม่นาง หนูน้อยบอกแล้วว่าให้เบิ่งเลขเด่นแม่นางอยู่แถวนี้ กับตัวท้าย งวดนี้ตามต่อ งวดนี้สิไปจังใดน้อท่านผู้ชม เลขแม่นาง เลขวิน 084219 แอดมินว่าอยู่เลาะๆ นี่ล่ะ 0 นี่ก็ติดดับเด้ท่านผู้ชม ถ้า 0 บ่มาก็น่าจะเป็น 8 แถวนำหมู่นี่ล่ะท่านผู้ชม ถ้านำหมู่นี่บ่มา 6 ท่านผู้ชม 6 ตัวเดียวแขนๆ เตะเข้าโกเจ้าของ วินแม่นางนะคะ 084219 เลขติด 5 6 7 เลขวิ่งเด่น 2 กับ 4 นะคะ ประกบคู่ 2 ตัวบนล่าง 42 82 02 22 00 แอดมินเห็นเลข 42 ดังๆ เด้ท่านผู้ชม งวดนี้ เบิ่งของแม่นาง ถ้าแม่นางประกบคู่แบบนี้ อยากเสียวอยู่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าแม่ประกบคู่บ่ค่อยเข้าเด้ท่านผู้ชม เอาสองอื่นดีบ่ ถ้ามักสอง หรือว่าจั่งใด ชุดสี่ตัวมี 5902 3567 สามตัว 902 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยสิฟ้าวไปสรุปลาวพัฒนาแล้วท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าสรุปลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ